สำหรับคันนี้นะครับ งานติดตั้งชุดประตูสไลด์ไฟฟ้า ประตูท้ายไฟฟ้า บันไดไฟฟ้านะครับ จัดเต็มมาจากหาดใหญ่เลยนะครับผมคือรถสไลด์มา มาดูการทำงานกันนะครับคันนี้ลูกค้าเคลือบแก้วมาของเรามีการแรปกันรอยขณะติดตั้งให้ด้วยนะครับ ลูกค้าบอกไม่ต้องแกะออกนะครับเลยเห็นเป็นแบบนี้นะครับ สามารถสั่งเปิดปิดได้ที่ประตูนะครับ ที่คนขับแล้วก็ที่รีโมท อันนี้เป็นเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับ โดนแค่เบาๆก็เด้งถอยหลังกลับละ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับผม คันนี้พร้อมเพิ่มสวิตช์กดจากด้านในตำแหน่งประตูด้วยนะครับผมอันนี้เราไปสั่งจากที่รีโมทนะครับ รีโมทของเรารวมในอันเดียวเป็นแบบนี้นะครับ ใช้ล็อกรถคลายรถคุมประตูไฟฟ้าใช้ขับรถได้เลยนะครับผม สะดวกสบายต่อไปนี้ของข้างขวานะครับ นี่นะฮะ พอเปิดประตูแล้วบันไดก็จะยื่นออกมาอย่างนี้นะครับผม นี่นะสวยงามขอบคุณได้นะครับจะสั่งปิดประตู นี่ฮะ นี่นะครับ บันไดก็จะหุบเข้านะครับผม สวยงามต่อไปมาดูฝาท้ายไฟฟ้ากันนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าเป็นระบบโช้คอัพไฟฟ้านะครับ ก็สั่งเปิดปิดที่ประตูท้ายได้ที่คนขับได้ที่รีโมทได้นะครับ พร้อมระบบเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับผม นะฮะ ระบบช่องไฟฟ้านี่ก็งานตรงรุ่นนะครับผม มีเซ็นเซอร์กันหนีบโดนแค่เราก็เด้งถอยหลังกลับละ อุปกรณ์นี่ก็ถอดโช้คคู่เก่าออกใส่คู่ใหม่นะครับผมติดตั้งแล้วรถไม่ช้ำนะครับผม พร้อมชุดประตูดูดไฟฟ้านะครับ ทำให้ปิดเปิดนุ่มนวลและถนอมการใช้งานนะครับผม ต่อไปจากรีโมทนะครับผมถึง ครับผม สนใจงานติดตั้งติดต่อได้ที่ P2B AUTO นะครับ